ก็อยู่กันที่กาลูก้าเฮาส์นะครับ อยู่ในบรรยากาศงานเปิดตัวเบียร์ของชาวขอนแก่นท่านหนึ่งนะครับ ชื่อว่าเซิ้ง IPA แบรนด์เขาชื่อว่าอรชรนะครับ ก็วันนี้เขา จัดงานเปิดตัวนะครับ เป็นปาร์ตี้เล็กๆนะครับ ชวนพรรคพวกชวนเพื่อนฝูงมาปาร์ตี้กันในบรรยากาศที่ไปทำเบียร์ที่เวียดนามมาใหม่นะครับ ก็เบียร์ตัวนี้เป็นเบียร์ที่ น้องนัทนะครับณัฐวุฒิเมื่อไหร่จะนอนนะครับ ชื่อ Facebook มันก็ไป OEM ที่เวียดนามนะครับ เหมือนที่ดาวดินพอตเตอร์ไปทำนั่นแหละครับ ไม่รู้ทำกี่ลิตรเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้เข้ามาแล้วเสร็จแล้วเข้ามาแล้วนะครับ ก็ขายทางกรุ๊ปบีนะครับ ถ้าออนไลน์ก็คือสั่งทางกรุ๊ปบีได้ แล้วก็หน้าร้านตอนนี้ก็กำลังทยอยกระจายไปให้ทั่วขอนแก่นทั่วประเทศอยู่เหมือนกัน ก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในกันสำหรับใครที่อยากลองเบียร์ของชาวขอนแก่น ก็ฝากตัวนี้ไว้ด้วยครับอรชรเซิ้ง IPA สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อน
อันนี้นะครับ ลูกเจ้าของเซิ้ง IPA ใช่ไหม
ใช่ครับ
ทำไมไม่ไปขายเบียร์
ผมเล่นเกมกับเพื่อนอยู่ครับ
โอเค เดี๋ยวค่อยไปได้ไม่มีปัญหา นี่ก็เป็นบรรยากาศงานเปิดตัวเซิ้ง IPA นะครับ ของน้องณัฐวุฒินะครับ เบียร์จากชาวไทย brewer ไทย เพื่อคนไทย
นะครับผม
ใจสปอร์ตนะครับ
เจ้าของแบรนด์อรชรนะครับผู้ร่วมก่อตั้งนะ
นอกจากมันจะทำเบียร์แล้วนะครับ มันยังเป็นนักดนตรีด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่ครับมันร้องอยู่ นี่คือพี่ชายของคุณณัฐวุฒินะครับ แนะนำตัวเลยครับ
ครับชื่อหนุ่ยครับอรชร
เบียร์ตัวนี้คาดหวังอะไรกับมันไปบ้างครับ
ก็คาดหวังว่าทุกคนชอบมัน ถึงมันจะขมอำลำแต่มันก็แซ่บนัว
IPA ต้องขมอยู่แล้วครับแต่ว่าเป็นขมที่กินง่ายใช่ไหมเมื่อกี้คุยกับนัทแล้ว
ใช่ครับ ขมที่กินง่ายกินกับลาบคือแบบดีเลย
อ่าฮะอ่าฮะฝากไว้ด้วยครับอรชร
ฝากไว้ด้วยครับอรชรครับ
IPA เซิง IPA
เซิ้งไอเบีย <laughs>
เซิง IPA นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้อยู่กับบักเซิงแล้ว
มักเซิงมักเซิง
มานี่ดิมานี่ดิ เป็นไงบ้างครับ
<laughs>
ยินดีด้วยนะครับ กับน้องชายนี่ครับ
โอ้ขอบคุณ อืม
เซิง IPA
เซิงเซิงเซิง
มันตั้งใจครับ มันตั้งใจให้คนเนี่ยเอามาเล่นมุกว่าลบไม่โทรออกได้ไหม
เซิงเซิง ไว้ให้เข้าใจผิดนิดนึง
เล่าให้หน่อยว่ามันเป็นมาไงอันเนี้ยเซิงเนี่ยเซิงเนี่ย
เซิงเนี่ยเซิง จริงๆต้องไล่มาตั้งแต่ชื่อแบรนด์อรชร อรชรนี่ผันมาจากนามสกุ
แปะ
ลอรศูนย์ เพื่อนชอบล้อไงเป็นอรชร เรียกผิดอ่ะ
อรศูนย์
อรศูนย์แต่ผันมาเป็นอรชรจับมาตั้งชื่อแบรนด์แม่งเลยใช่ฮะอันนี้หยาบคายได้
ได้
<laughs> ไม่สุดขนาดนั้น
ไม่อันนี้แบบ 21 บวก
<laughs> 21 บวก ทีนี้
ได้หมด
เซิ้งนี่คือมันเป็นภาษาอีสานเวลาเราแบบอยู่หน้าฮ้านเซิ้งใช่
ฟ้อนรำ
ไม่ได้อยากให้มันแบบผันไปเป็นเซิงหรอกแต่ก็ถ้าจะเข้าใจว่าเซิงก็โอเค
มีแต่ มีแต่พวกพวกจังไรอะไรอย่างนี้แหละ
<laughs> ใช่
มันมีอยู่แล้วแหละ
ใช่ใช่ถ้าอยากให้เป็น
ทำไมถึงเลือกเซิง
ความสนุกความอีสานมันอยู่ในคำว่าเซิงแบบเยอะมากพี่ ไม่มีอีกตัวด้วยนะ
อะไร
มันจะเป็นอีกชื่อหนึ่ง
อะไรวะไหนมึงนำเสนอดิ
เต้ยเต้ยมีเซิงแล้วก็ต้องมีเต้ยแต่ coming soon แล้วกันเต้ยเนี่ย
อ๋ออ๋อมีอีกตัวหนึ่งจะมีอีกตัวหนึ่งที่ออกละออกตามมา
คาดว่าอยากจะให้มันออกในอนาคต
อืมอืม
ใช่
แต่ว่าเรามีสูตรมีอะไรอยู่แล้วทำอยู่แล้ว
มีทำอยู่แล้วใช่
พูดง่ายก็คือมีเงินนั่นแหละ
เออไม่มีตอนนี้
ไม่ถ้ามีเงินเดี๋ยว
ถ้ามีเงินทำแน่นอน
อะไรครับ
ใช่
แล้วสไตล์เบียร์เป็นอะไรอธิบายที่มาหน่อยออกแบบไว้ยังไง
เป็น India Pale Ale ก็คือ IPA แหละนะทีนี้อยากให้เป็นอเมริกัน IPA เราก็ใช้ hop อเมริกัน Citra อะไรวะCentennial Mosaic ประมาณนี้ฮะ ให้มันเป็นอเมริกัน IPA อยากให้มันเป็น IPA ที่แบบกินง่าย body แบบง่ายๆ body แบบกินแบบลื่นๆ อะไรเงี้ยฮะ body กลางๆ ไม่หนามากกินง่ายลื่นๆ กินได้หลายแก้วอะไรเงี้ย
อ๋อฮะ
ใช่แล้วก็แบบ
จุดเด่นของมันคืออะไรหนึ่งข้อ
จุดเด่นของมันคือมันมีความ tropical fruit สูง แล้วก็ขมนวลๆ กินได้เรื่อยๆ ยาว
มีความขมแต่กินได้เรื่อยๆ
ๆ ใช่มันเลยต้องเซิ้งไง
นวลๆอ่าฮะถ้าจะจัดจะตำได้ที่ไหน
ตำได้นี่ ตอนนี้ในขอนแก่นนี่กาลูก้ามีทั้ง tap สดมีทั้งกระป๋องครับผม แล้วก็ตามร้านทั่วไปก็ถ้าเขาสั่งมาจากกรุ๊ปบีแล้วเขาก็
แต่คือถ้าออนไลน์คือต้องกูบี
ออนไลน์มีกรุ๊ปบีครับออนไลน์กรุ๊ปบีแต่ถ้าแบบอยาก
อ่าฮะโอเค
walk in มาเลยนี่กาลูก้าครับ
อ่าฮะโอเค จัดไปอยู่นี้มีงานเขาเรียกอะไรนะอันนี้คืองานอะไร
เปิดตัวเบียร์
เป็นอีเวนต์เล็กๆ
IPA ของอรชรเป็นอีเวนต์น้อยๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่าฮะโอเคนะครับสำหรับใครที่อยากลองเซิง ไม่ใช่เซิง IPA นะครับก็มาได้ที่นี่นะครับการูก้านะครับหรือออนไลน์ก็คือที่กรุ๊ปบี
กรุ๊ปบีกรุ๊ปบีกรุ๊ปบีนี่ไปเติมไปตามหาตัวนี้เลย
อันนี้ใครออกแบบให้โลโก้
อันนี้พี่ชายผมที่ทำเบียร์ด้วยกันเป็นคนออกแบบ
อ๋อออกแบบเองด้วย
ใช่ออกแบบกันเองทำ branding กันเองคิดชื่อทุกคิดทุกอย่างมา
สูตรก็คิดกันเอง
สูตรก็คิดกันเอง
อ่าฮะโอเค
ใช่ฮะ
จัดไปครับ ขอบคุณมากๆครับวัยรุ่นขอให้ขายดิบขายดีนะครับ
ขอบคุณครับ
ฝากด้วยถ้าอะไรทำให้คุณมาถึงที่นี่ครับ
เอางานน้องชายไม่มาได้ไงล่ะครับ
ขออนุญาตครับ ไม่เจอกันนานนะครับ คนนี้คือเขาคือรายใหญ่กาฬสินธุ์นะครับ
งานเริ่ม 4 ทุ่มเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่ม
ไปครับไปครับเชิญครับเชิญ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 ครับ
แกระเบิด